หากคุณลอยอยู่ในอวกาศจะไม่มีใครได้ยินคุณกระซิบพูดคุยหรือแม้แต่กรีดร้องด้วยความกลัวสุดขีดตอนที่เห็นดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์พุ่งเข้ามาหาคุณ มันไม่เพียงแค่อยู่ห่างจากโลกแต่เสียงต้องการพื้นที่เพื่อเดินทางผ่านด้วย เสียงเป็นเพียงการสั่นสะเทือนของโมเลกุลและอะตอมในตัวกลางบางชนิดเช่นน้ำหรืออากาศ ร่างกายของคุณจะรับคลื่นเสียงผ่านช่องหูและแก้วหูจากนั้นการสั่นสะเทือนที่เราได้รับจะเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้าเพื่อให้สมองของเราสามารถเข้าใจและรับรู้ได้ ความถี่ของเสียงที่มนุษย์ได้ยินอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์ เสียงเดินทางในน้ำได้เร็วกว่าถึงสี่เท่าเพราะโมเลกุลอยู่ใกล้กันมากกว่าในอากาศ โดยธรรมชาติแล้วมันเดินทางผ่านเหล็กได้เร็วกว่าทั้งทางน้ำและอากาศ เสียงธรรมชาติที่ดังที่สุดในโลกของเราคือเสียงที่เกิดจากภูเขาไฟที่กำลังปะทุแม้จะไม่มั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการปะทุของภูเขาไฟกรากาตัวในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม น่าจะเป็นเสียงที่ดังที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยมีโอกาสได้ยินมันระเบิดด้วยพลังมหาศาลทำลายเกาะของมันและปล่อยกำมะถัน ยี่สิบ ล้านตันสู่ชั้นบรรยากาศ ผู้คนถึงกับได้ยินมันห่างออกไป สี่พันแปดร้อย กิโลเมตรมันเหมือนกับมีบางคนส่งเสียงในนิวยอร์กและผู้คนในไอร์แลนด์ก็ได้ยินมันตลอดทาง เสียงมีได้หลายรูปแบบแต่ส่วนใหญ่มนุษย์จะคุ้นเคยกับเสียงในรูปแบบของคลื่นแรงดันที่เคลื่อนที่ผ่านอากาศเสียงจะเดินทางช้าขึ้นเมื่อผ่านก๊าซหนักและอากาศที่เย็นกว่ามันเดินทางเร็วขึ้นผ่านก๊าซที่เบากว่าเช่นฮีเลียม แต่อวกาศไม่มีน้ำหรืออากาศดังนั้นเสียงจึงไม่มีอะไรให้เดินทางผ่าน บรรยากาศของเราประกอบด้วยอะตอม สิบ ล้าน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 อะตอมซึ่งเหมือนกับซุปข้นๆที่สร้างทางให้เสียงเดินทางและมีพื้นที่เพียง สิบ อะตอมต่อลูกบาศก์เมตรในอวกาศ นั่นหมายถึงอวกาศนั้นว่างเปล่าและเงียบงัน แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปจักรวาลมีอายุหมื่นถึงสองหมื่นล้านปี มันปรากฏขึ้นโดยเป็นผลจากบิ๊กแบง มันไม่ใช่การระเบิดที่เริ่มต้นจากจุดจุดเดียว แต่อวกาศปรากฏขึ้นทุกหนแห่งในจักรวาลในเวลาเดียวกัน เมื่อย้อนกลับไปทั้งจักรวาลเป็นเหมือนลูกบอลพลาสมาร้อนๆ ซึ่งหนาทึบกว่าทุกวันนี้มาก ดังนั้นเสียงจึงสามารถผ่านมันได้ เมื่อจักรวาลก่อตัวขึ้นทำให้เกิดคลื่นกระแทก พวกมันสร้างเสียงดังก้องไปไกล ซึ่งทุ้มกว่าที่หูของเราจะตรวจจับได้ตามปกติ นี่คือเสียงที่เกิดขึ้นจริง และเป็นเสียงแรกที่จักรวาลเคยสร้างขึ้น ในขั้นตอนที่มันยังคงก่อตัวอยู่ นักวิทยาศาสตร์ถอดรหัสและนำเสนอเป็นเวอร์ชั่นที่เราสามารถได้ยินได้ เมื่อเวลาผ่านไปจักรวาลก็ยืดออก ทุกวันนี้มันกว้างกว่าเดิม ว่างเปล่ากว่า และเงียบกว่ามาก แต่มันก็ดีสำหรับเรา หากเสียงเดินทางผ่านอวกาศได้ง่ายๆ เราจะได้ยินเสียงการระเบิด เสียงแตกหัก เสียงครวญคราง และเสียงอื่นๆที่วัตถุในอวกาศทำให้เกิดเสียงออกมาอย่างต่อเนื่อง พระอาทิตย์ก็ไม่ได้อยู่เงียบๆเช่นกัน นี่คือเสียงการสั่นสะเทือนที่เกิดจากลูป คลื่น การปะทุ และกิจกรรมอื่นๆ ดวงอาทิตย์สร้างพลังงานเสียงหลายล้านล้านวัตต์ได้ ประมาณว่าเหมือนการเต้นของหัวใจต่ำ และเต้นเป็นจังหวะ มันช่วยนักวิจัยค้นพบสิ่งที่เกิดขึ้นภายในดวงอาทิตย์ และเข้าใจชั้นต่างๆของดวงอาทิตย์ ถ้าบนโลกนี้ไม่ได้ปิดเสียงนี้ไว้ จากการไม่มีอากาศในอวกาศ มันจะเหมือนได้ยินเสียงค้อนทุบตลอดเวลา หากคุณและเพื่อนกำลังเดินเล่นบนพื้นผิวดวงจันทร์ คุณจะไม่สามารถได้ยินคำพูดของกันและกัน เพราะเมื่อไม่มีอากาศก็ไม่มีเสียง แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าดวงจันทร์เองจะไม่ส่งเสียงใดๆออกมา เมื่อยานอวกาศลำแรกลงจอดบนดวงจันทร์ นั่นทำให้เกิดการกระแทก ซึ่งต่อมาทำให้เกิดแผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ นักวิทยาศาสตร์ใช้โอกาสในการวัดการสั่นสะเทือน ที่เคลื่อนผ่านดวงจันทร์เพื่อหาโครงสร้างภายในของมัน พวกเขาตระหนักว่าการสั่นสะเทือนนั้นยาวนานกว่าที่คาดไว้ และยาวนานกว่าการสั่นสะเทือนที่คล้ายๆกันบนโลก มันเหมือนกับว่าแผ่นดินไหวที่ดวงจันทร์สร้างเสียงเหมือนระฆังดัง เวลาที่เกิดแผ่นดินไหว ความชื้นในดินจะทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำ มันดูดซับพลังงานของคลื่นที่แผ่กระจายไปทั่ว จนกระทั่งเอฟเฟกต์ของมันสิ้นสุดลง ซึ่งเป็นเหตุผลที่น้ำสามารถหยุดแผ่นดินไหวได้ในที่สุด ดวงจันทร์นั้นแห้งแล้งเหมือนหินแข็ง แผ่นดินไหวที่ดวงจันทร์จึงมีความรุนแรงน้อยกว่า แต่กลับไม่มีน้ำที่จะหยุดมันได้ ดังนั้นการสั่นสะเทือนจึงเคลื่อนที่ไปมาผ่านดวงจันทร์ หินแข็งหยุดพวกมันได้ในบางจุด ซึ่งเป็นเวลาที่เสียงระฆังหยุดลงด้วย มาดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับเสียงบนดาวเคราะห์ต่างๆ ดาวเนปจูน ดาวยูเรนัส และดาวเสาร์ ส่วนใหญ่ประกอบด้วยฮีเลียมและไฮโดรเจน ก๊าซเหล่านี้เบากว่าชั้นบรรยากาศบนโลกของเรามาก ดังนั้นโดยทั่วไปเสียงของคุณจะออกมาในระดับเสียงที่สูงกว่า แต่ดาวเคราะห์แต่ละดวงมีชั้นของมันที่สร้างความแตกต่างของเสียง ดาวเนปจูนมีส่วนลึกที่มืดมิด ดาวยูเรนัสมีเมฆมีเทน แต่ทั้งคู่นั้นเป็นน้ำแข็ง ซึ่งทำจากก๊าซและมีอนุภาคน้ำแข็งในชั้นบรรยากาศ ดาวเสาร์ก็เป็นก๊าซยักษ์ด้วย โดยมีพายุที่น่ากลัวและรุนแรง ไททัน ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ เป็นดวงจันทร์ดวงเดียวที่มีบรรยากาศจริงๆ ซึ่งมันหนากว่าที่เรามีบนโลก ที่นั่นอากาศหนาวมาก และมีฝนเป็นมีเทนเหลว ในปี สองพันห้าร้อย นักวิจัยได้ส่งยานอวกาศฮอยเกนส์ที่สามารถบันทึกเสียงที่น่าทึ่ง ซึ่งคุณอาจคุ้นเคย นั่นก็คือเสียงของลมบนไททัน ซึ่งห่างออกไปหลายพันล้านกิโลเมตรจากเรา หากคุณอยู่ที่นั่น คุณอาจได้ยินเสียงที่ชวนให้นึกถึงน้ำตก ซึ่งในความจริงแล้วมันคือมีเทนที่กำลังไหลอยู่ ย้ายไปยังดาวพฤหัสบดีกัน มันไม่มีพื้นผิวที่เป็นของแข็งเช่นกัน มันทำจากก๊าซที่หนาแน่นยิ่งขึ้น เมื่อคุณเข้าไปลึกขึ้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะกลายเป็นของเหลวได้ ดังนั้นเสียงจะแตกต่างกันไปในแต่ละชั้น ดาวพฤหัสบดีมีเสียงดังมาก และมีเสียงที่แปลกประหลาด มันสร้างพายุวิทยุที่รุนแรงด้วยสายฟ้าที่ทรงพลัง ในขณะอยู่ที่นั่น เพียงแค่คุณเดินไปมาก็ได้ยินเสียงสะท้อนก้องกังวาน ส่วนดาวอังคาร ชั้นบรรยากาศของมันบางกว่าโลกมาก ซึ่งหมายความว่ามันไม่มีโมเลกุลมากมายที่เสียงจะเดินทางได้ ลมสามารถพัดได้เร็วพอๆกับพายุเฮอริเคนของเรา แต่บนดาวอังคาร ลมให้ความรู้สึกพัดอย่างแผ่วเบา แม้ว่าคุณจะไม่ได้ยินเสียงพายุ แต่คุณอาจได้ยินเสียงฝุ่นที่ถูกพัดขึ้นมากระแทกกับชุดอวกาศของคุณ ในบรรยากาศที่เบาบาง เสียงของคุณจะเงียบลงมาก และจะไม่เดินทางไกล แม้จะมีคนยืนอยู่ข้างคุณและตะโกนเสียงดัง แต่คุณอาจไม่ได้ยินอะไรเลย อากาศที่มีความหนาแน่นต่ำ มักจะทำให้เสียงของเรามีระดับเสียงที่สูงขึ้น แต่อุณหภูมิที่เย็นจัด อย่างเช่นบนดาวอังคาร ทำให้เสียงช้าลง เพื่อให้เกิดความสมดุลอีกครั้ง เสียงของคุณที่นั่นจะไม่ต่อเนื่องกัน และเบลอเล็กน้อย และลองจินตนาการว่ากำลังฟังเครื่องดนตรีอย่างกีตาร์หรือเปียโนที่นั่นดู มันจะเหมือนท่วงทำนองที่อู้อี้จากความฝัน เสียงบนดาวศุกร์ค่อนข้างตรงกันข้ามกับดาวอังคาร ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น ซึ่งหนาแน่นกว่าของเรามาก ซึ่งเป็นอะไรที่อยู่ระหว่างน้ำกับอากาศ ที่นั่นคุณจะได้ยินเสียงเหมือนเวลาที่อยู่ใต้น้ำ สภาพแวดล้อมจะแตกต่างออกไปเล็กน้อย ที่อุณหภูมิ สี่ร้อยแปดสิบสอง องศาเซลเซียส และแรงกดอากาศ หนึ่งร้อย ตัน แต่สมมติว่าคุณมีชุดอวกาศวิเศษที่ปกป้องคุณจากแรงกดหรือการโดนแผดเผาได้แล้วกัน ขณะที่อยู่บนดาวศุกร์คุณจะได้ยินเสียงฟ้าร้อง สี่สิบ ปีที่แล้ว ยานอวกาศลำหนึ่งประสบความสำเร็จในการลงจอดบนพื้นผิวของมัน และสามารถไปได้ต่อเกือบหนึ่งชั่วโมงก่อนที่มันจะดับลง มันทำให้เกิดเสียงที่น่าอัศจรรย์ของลมแรง หากคุณเริ่มพูดบนดาวศุกร์ เสียงของคุณจะเป็นเสียงต่ำก่อน เพราะบรรยากาศที่หนาแน่น แต่เสียงจะสูงขึ้นเพราะอากาศร้อนนั้นเพิ่มความเร็วของเสียง ทุกอย่างจะค่อนข้างเพี้ยน และอู้อี้พร้อมกับเสียงฟ้าร้องรอบตัวคุณ ดาวพุธเป็นวัตถุอวกาศที่เป็นหิน ซึ่งไม่มีบรรยากาศ ดังนั้นการยืนบนพื้นผิวและพูด ก็เหมือนกับการพยายามพูดขณะลอยอยู่ในอวกาศ ซึ่งไร้ประโยชน์ มันเกือบจะเป็นสภาวะสุญญากาศ ซึ่งจะทำให้คุณคิดว่าดาวพุธไม่มีเสียงเลย ถึงกระนั้นคุณสามารถได้ยินพวกมันได้ แม้จะไม่ได้อยู่ในอากาศ แต่เป็นก้อนหิน ให้เงี่ยหูไปกับพื้น บางทีแผ่นดินไหวบนดาวพุธกำลังจะมา จักรวาลเป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อกันด้วยแสง แสงสามารถไปได้ทุกที่จากทุกจุดในอวกาศ แต่ไม่ใช่เสียง ดังนั้นไม่เพียงแต่เราจะมีดาวเคราะห์ที่ใช้ชีวิตเท่านั้น แต่ยังให้เสียงที่หลากหลายอีกด้วย แม้จะไม่มีพวกเรา มันก็ไม่ใช่ที่ที่เงียบเหงา เพราะมีสายลมเบาๆ ที่พัดผ่านยอดไม้ แผ่นดินไหว ภูเขาไฟ ทะเลทราย มหาสมุทรที่มีคลื่นบนผิวน้ำ และเสียงที่น่ากลัวอยู่เบื้องล่าง ที่ด้านบนนั้นมีความเงียบที่ลึกลับ แต่ข้างล่างนี่คือเวทมนต์ละ